เรียนคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันขอเรียนนำเสนอ โครงการหมู่บ้านผลิตและแปรรูปสมุนไพรดอกอัญชันออร์แกนิกเชิงพาณิชย์ในปีที่ 2 ซึ่งได้เริ่มดำเนินโครงการไปแล้วในปี 2564 ณ หมู่บ้านสารคามพัฒนา ตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจากหลายสาขาเพื่อให้โครงการเกิดการบูรณาการ และจะทำให้โครงการประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ค่ะ จากข้อมูลปริมาณความต้องการดอกอัญชันในปี 2564 โดยเฉพาะในรูปการตากแห้ง เฉลี่ยอยู่ประมาณ 10,000 ตันต่อปี ดอกอัญชันปลอดสารเคมีหรือดอกอัญชันออร์แกนิกจะเป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าในกลุ่มประเทศญี่ปุ่น ยุโรป และสหรัฐอเมริกาสูงนะคะ จากปัญหาและข้อจำกัดการผลิตดอกอัญชันเชิงการค้า การผลิตดอกอัญชันออร์แกนิก และผลิตภัณฑ์แปรรูปดอกอัญชันไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ซึ่งโอกาสทางการค้าของดอกอัญชันออร์แกนิก หรือปลูกแบบอินทรีย์ ราคาเฉลี่ยอยู่หน้าสวนอยู่ที่กิโลละ 400 บาท และราคาส่งออกจะมีค่าเฉลี่ยต่อกิโลละคือ 1,000 บาท หากมีมาตรฐานออร์แกนิกนะคะ โดยภาพรวมโครงการในทั้งหมดใน 3 ปีนะคะ โดยปีที่ 1 ทางโครงการจะพัฒนาและยกระดับการปลูกดอกอัญชันริมรั้วเป็นดอกอัญชันมาตรฐานการปลูกออร์แกนิก และส่งออกต่างประเทศนะคะ ในปีที่ 2 ทางโครงการจะส่งเสริมการผลิตดอกอัญชันแห้งที่ได้มาตรฐานคุณภาพมาตรฐาน ซึ่งจะทำให้ดอกอัญชันบดผงแล้วก็สกัดผงได้คุณภาพที่ดีนะคะ และการส่งเสริมการแปรรูปต่างๆ เช่น ชาอัญชันในรูปแบบเม็ดฟู่ ชาอัญชันแคปซูล และแชมพูและครีมนะคะ และส่วนในปีที่ 3 ทางโครงการก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มตลาดขายผลิตภัณฑ์ออนไลน์นะคะ และส่งออกดอกอัญชันผลิตและผลิตภัณฑ์นะคะ ไปยังต่างประเทศ เช่นจีน ยุโรป อเมริกา และประเทศญี่ปุ่นนะคะค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินโครงการในปี 2564 นั้น ก็คือเกษตรกรผู้ปลูกดอกอัญชันออร์แกนิก ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ในการจัดการแปลงปลูกดอกอัญชันออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตดอกอัญชันออร์แกนิก และในกลุ่มสามารถได้รายได้จากการขายดอกอัญชันแห้งคิดเฉลี่ยครัวเรือนจำนวนละ 3,000 บาทถึง 6,000 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการผลิตดอกอัญชันแห้งก็ยังไม่ได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของโครงการในปี 2565 นั้น ก็คือเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาด และการแปรรูปในรูปของชนิดอื่นๆนะคะ และก็เสริมสร้างอาชีพให้ชุมชนเป็นผู้ประกอบการการผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกเชิงพาณิชย์ และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในการเป็นหมู่บ้านต้นแบบ การผลิตและแปรรูปสมุนไพรดอกอัญชันออร์แกนิกมาตรฐานการส่งออกแบบครบวงจรนะคะ โดยมีพื้นที่เป้าหมายก็คือที่หมู่บ้านสารคามพัฒนาตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งหมด 50 คนค่ะ โดยแผนการดำเนินโครงการในปี 2565 นั้น ก็คือ 1. การจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีและพัฒนาขั้นตอนการทำแห้ง ดอกอัญชันออร์แกนิกแบบลดการปนเปื้อนและสิ่งแปลกปลอมค่ะ 2. การจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการและการถ่ายทอดองค์ความรู้การคัดเลือกและแยกเกรดดอกอัญชันแห้ง 3. การจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีการบรรจุหีบห่อดอกอัญชันอบแห้ง 4. การจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีการแปรรูปดอกอัญชันในรูปแบบบดผงและการสกัดผง รวมทั้งการแปรรูปชนิดอื่น เช่น ชาอัญชันเม็ดฟู่ อัญชันแคปซูล แชมพู เป็นต้น 4. การจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีการออกแบบผลิตภัณฑ์และสร้างแบรนด์สินค้า และ 6 การจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีการตลาดออนไลน์ การจัดทำโปรโมทสินค้าผ่านทาง Facebook Instagram แพลตฟอร์มตลาดออนไลน์ เช่น Shopee Lazada ค่ะ โดยเป้าหมายผลผลิตของโครงการในปีนี้นะคะ ก็คือได้หมู่บ้านต้นแบบการผลิตและแปรรูปสมุนไพรดอกอัญชันออร์แกนิกแบบครบวงจร 2. ได้เพิ่มศักยภาพและทักษะของเกษตรกร เพื่อการผลิตดอกอัญชันที่ได้มาตรฐานการส่งออก 3. ขยายพื้นที่การปลูกดอกอัญชันออร์แกนิกได้เพิ่มมากขึ้น 4. จดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกจำนวน 1 กลุ่ม 5. จำนวนพื้นที่รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์อย่างน้อย 3 พื้นที่นะคะ โดยผลลัพธ์ของโครงการนั้นก็คือจะได้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตดอกอัญชันออร์แกนิกที่มีสมาชิกจำนวนอย่างน้อย 50 คน และเพิ่มรายได้จากการขายดอกอัญชันได้เฉลี่ย 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการก็คือจะเกิดผลกระทบหลายด้านก็คือ 1. เพิ่มรายได้ครัวเรือน เกิดความร่วมมือและสามัคคีกันในครอบครัว ช่วยพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกร สร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มเกษตรกร ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยจากสารเคมี ลดการสะสมการใช้สารเคมี และทำให้เกษตรกรมีสุขภาพดีปลอดภัยจากการใช้สารเคมีที่เป็นพิษต่อร่างกายนะคะ ค่ะ การนำเสนอโครงการก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ